รายการ New World โดยทนง ขันทองและวัชรา จรูญสันติกุล สนับสนุนโดยการท่าเรือแห่งประเทศไทย
ยกระดับมาตรฐานสู่สากล ด้วยการบริหารจัดการที่ทันสมัย การท่าเรือแห่งประเทศไทย พร้อมให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพ และมุ่งมั่นสร้างสรรค์สิ่งใหม่ รองรับการขยายตัวทางธุรกิจ ส่งเสริมระบบโลจิสติกส์ของประเทศ และภูมิภาคอาเซียน เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจไทยให้ก้าวไกลอย่างมั่นคง การท่าเรือแห่งประเทศไทย ศูนย์กลางการขนส่งทางน้ำและโลจิสติกส์เชื่อมโยงเศรษฐกิจไทยสู่อาเซียน
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใหม่ New World กับผมทนง ขันทองและคุณวัชรา จรูญสันติกุลครับ พบกันทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สวัสดีครับคุณวัชรา
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการปรับปรุงโครงสร้างภาษีนะครับรายได้ บุคคลธรรมดาซึ่ง ทางกระทรวงการคลังนะครับในวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ย ได้ผ่านความเห็นชอบนะครับแต่ว่า จะมีผล นะครับไม่ใช่ ปีนี้นะครับจะมีผลปีหน้านะครับปีคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็เราเวลาเราไปยื่นนะฮะสำหรับผู้ที่จะ ยื่นเรื่องภาษีเนี่ยก็จะต้องยื่นในปี สองพันหกสิบเอ็ด นะครับแต่ว่ามีรายละเอียดที่น่าสนใจถือว่าเป็นการ รีฟอร์มเล็กๆน้อยๆนะครับหรือว่าปฏิรูปเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้าง ภาษี ของเรานะครับโดยเน้นคือ หนึ่ง หาค่าใช้จ่าย สอง ค่าลดหย่อนสำหรับผู้มีรายได้แล้วก็ปรับปรุง ขั้นเงินได้หรือว่าบัญชีอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาซึ่งมีความสลับซับซ้อนบ้างนะครับแต่ว่าเรามีแขกพิเศษคุณวัชราวันนี้นะครับมาอยู่รายการกับเราคือ
ค่ะ
คุณวิชิตใจตรงซึ่งขณะนี้ เป็นบก.ข่าวเศรษฐกิจของ Now ยี่สิบหก นะครับ คุณวิชิตเนี่ยนี่อยู่ในแวดวง ข่าวสารมานานนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยทำข่าวเกี่ยวกับกระทรวงการคลังมาตลอดนะครับแล้วก็ขณะนี้นี่คุณวิชิตเนี่ยอยู่กับสายของเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณวิชิตครับ
สวัสดีครับผม
เเริ่มเลยนะฮะอยากให้คุณวิชิตเล่าให้ฟังหน่อยว่าแผนการปรับปรุงโครงสร้างภาษีเนี่ยเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยของ ทางรัฐบาลนี่ออกมาในช่วงนี้เนี่ยเป้าหมายจริงๆเนี่ยต้องการทำอะไรต้องการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจหรือเปล่าต้องการที่จะเพิ่มรายได้เข้าไปในกระเป๋าของคนชั้นกลางหรือเปล่าซึ่งที่ผ่านมานี่ถูกบี้มากเลยตอนนี้คืออย่างน้อยได้พอให้หายใจมากขึ้นหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ อย่างนั้นก็พอพูดได้ว่าเป็นการคืนเงินให้ผู้เสียภาษีนะฮะส่วนหนึ่ง แต่ว่าหลักใหญ่ก็คือว่าเป็นการปฏิรูปภาษีต่อเนื่อง จากที่รัฐบาลชุดที่แล้วนี่ลดภาษีนิติบุคคลลงมานะครับ จากสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะ
ครับ
ทีนี้มันก็เกิดการลักลั่นกันขึ้นว่าเอ๊ะภาษีนิติบุคคลมันต่ำมากแต่ทำไมภาษีบุคคลธรรมดามันยังสูงอยู่
อืม
อันนี้ก็เป็นการทำต่อเนื่อง จากภาษีที่ลดลงมาจาก สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาเป็น สามสิบห้า ใช่ไหมครับ
ครับ
มาช่วงหนึ่ง แล้วตอนนี้สามเปอร์เซ็นต์สูงสุดนี่ สามสิบห้า นี่ยังคงไว้แต่ว่า ก็มีการมาเพิ่มค่าลดหย่อน มาเพิ่มช่วงจ่ายภาษีช่วงรายได้สูงๆนี่ ก็ทำให้ทุกคนนี่จะได้จะได้ประโยชน์กันหมดนะเพียงแต่ว่าจะได้น้อยได้มากอาจจะได้ไม่เท่ากันนะ
อืม
แล้วแต่ว่าช่วงเงินได้ของแต่ละคนนั้นจะจะอยู่ช่วงไหนครับ
อืม
อืมตอนนี้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อมีคนวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะคุณวิชิตว่าเอ๊ะช่วยคนรวยหรือเปล่าเพราะว่า ก็มีการขยับใช่ไหมคะว่าอัตราสูงสุดเนี่ยที่จะต้องเสียเนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือคนที่มีรายได้เนี่ยทั้งปี เกิน ห้า
ครับ
ห้าล้านหนึ่งบาทขึ้นไปจากเดิมที่คนที่มีรายได้สี่ล้านหนึ่งบาทเนี่ยจะต้องเป็นผู้เสียภาษีในอัตรานี้ปรากฏว่าคนที่อยู่ต่ำกว่าห้าล้านเนี่ยก็จะได้ผลประโยชน์ตรงนี้ไป
ฮ่าฮ่าใช่
ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยตกลงว่าช่วยคนรวยหรือว่าช่วยคนที่มีรายได้น้อยกันแน่คะ
ครับ คือ คือจะมองอย่างนั้นก็ได้นะครับแต่ว่าที่ผมคุยมากับนักเศรษฐศาสตร์หรือว่าคนที่อยู่ในแวดวงภาษีนี่ ก็ยังมองว่าภาษี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เงินรายได้ประมาณห้า ห้าล้านบาทขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังถือว่าเป็นเป็นค่อนข้างจะ ก็ยังเป็นภาระอยู่สำหรับกลุ่มกลุ่มนี้นะฮะ คือเขามองว่าไอ้ตัวรายได้ช่องว่างตัวนี้มันมันน่าจะขยับขึ้นไปอีกอะไรทำนองนี้ หรือไอ้ตัวเรตติ้งไอ้ตัวภาษีไอ้โทษโทษครับไอ้ตัวเรทภาษี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่มันมันน่าจะสูงเกินไป
ค่ะ
คือตัวสูงเกินไปนี่มันมีผลอย่างหนึ่งก็คือว่ามันอาจจะทำให้คนหลีกเลี่ยงภาษี
ค่ะ
ไม่อยากเสียภาษีเพราะว่าเรทมันสูงก็อาจจะหาวิธีการอื่นอย่างเช่นไปจดภาษีเป็นนิติบุคคลหรือไปจดเป็น เอส เอ็ม อี เพราะมันจะเสียภาษีถูกกว่าเนี่ยอันนี้อันนี้เป็นข้อข้อวิจารณ์อันหนึ่งเหมือนกัน
อืม แต่ดูแล้วไอ้อัตราบัญชีบัญชี ของเอ่อภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่ใช้อยู่ปัจจุบันที่จะเปลี่ยนนี่ยังไม่ค่อยเปลี่ยนมากเท่าไหร่ใช่ไหมฮะคุณคุณวิชิต
ใช่ครับไม่ไม่ได้เปลี่ยนมากเท่าไหร่ครับ
ไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนเฉพาะ
ค่ะ
ส่วนที่ผู้มีรายได้สูงจริงอย่างที่คุณวัชราพูดนะฮะจาก สี่ล้านขึ้นไปเนี่ย
ช่วงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
กับ สามสิบห้า ฮะที่ที่ที่สองช่วงนี้ที่ที่เปลี่ยน
อ่าสาม อ่าเพราะว่าเอ่อพวกเราที่มีรายได้ระหว่างหนึ่งบาทถึงสามแสนบาทเนี่ย ตอนนี้เจอภาษีเอ่อ
สาม ห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าห้าเปอร์เซ็นต์หลักๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์
คือ คือจริงๆแล้วเนี่ยคุณวิชิต อ่า ความจริงแล้วเนี่ยคนที่ได้ไปโดยตรงแล้วก็ได้เป็นเต็มๆเลยก็คือคนที่มีรายได้เยอะสักหน่อยอย่างที่
ใช่ใช่คือผมก็คุยกันนะอาจารย์เนี่ยผมโทษนิดหนึ่งผมคุยกันนัก
เราคุยกันแต่ว่า ค่ะ
เศรษฐศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์นี่อาจารย์
ค่ะ
อธิพัฒน์ ก็มองว่าคนมีรายได้ประมาณหนึ่งแสนบาทต่อเดือนนะ
อืม
ทั้งปีก็ประมาณล้านสองนี่คนกลุ่มนี้จะได้ประโยชน์เยอะสุด
ค่ะ
เนื่องจากว่านอกจากจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือตัวภาษีใหม่นี้เขาจะได้ส่วนลดค่าลดหย่อนค่าใช้จ่ายรวมๆกันแล้วประมาณทุกคนก็จะได้ด้วยกัน เจ็ดหมื่น บาท
ค่ะ
ฮัลโหล
แต่ว่ามันจะมีค่าลดหย่อนที่มีอยู่แล้วในตัวอื่นอย่างพวก
สามสิบครับ
แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ที่ไปลงกองทุนในหุ้นระยะยาวใช่ไหมฮะ
ค่ะ
กองทุนหุ้นเพื่อเกษียณอายุ หรือพวกเบี้ยประกันชีวิตนี่รวมๆแล้วนี่พวกนี้ คนที่มีรายได้ระดับหนึ่งแสนนี่เขาจะใช้เต็มที่เลยจะมาซื้อพวกกองทุนพวกเนี้ย แล้วสิ้นปีมาเขาจะหักภาษีได้เต็มอ่ะ
อืม
มันอย่าง แอล ที เอฟ นี่เขาหักได้ตั้งห้าแสนใช่ไหม คือไม่เกินร้อยละ ร้อยสิบห้าของรายได้แต่ว่าหักหักได้สูงสุดถึงห้าแสนบาท เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็คล้ายๆจะค่อนข้างได้ประโยชน์เยอะ แต่คนจนคือระดับลงมาระดับหนึ่งบาทถึงสามแสนนี่นะ
ค่ะ
แสนห้าหมื่นแรกนี้ไม่ต้องเสีย ได้รับการยกเว้น ก็ ก็เสียเฉพาะไอ้ตัว ตัวตัวแสนห้าหมื่นตัวหลังห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อืม
แต่แต่ก็มีคนมองว่าเอ๊ะทำไมไม่ให้ส่วนลดที่มันเป็นค่าเช่าบ้าน เนื่องจากค่าเช่าบ้านนี่มันเป็นภาระของคนจนนะ
ค่ะ
คนที่มีรายได้น้อย คือรัฐบาลจะมีค่าลดไอ้ตัว เบี้ย เราเบี้ยซื้อบ้านใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันเหมือนนโยบายนี้รัฐบาลมีนโยบายให้คนซื้อบ้านแต่ว่ามันก็มีคนจำนวนมากที่ยังไม่สามารถที่จะไปซื้อบ้านซื้อคอนโดได้
อืม
ผมว่ามันก็เป็น ข้อวิพากษ์วิจารณ์ที่ที่น่ารับฟังนะ
อืม
อืม
ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือสมมติว่าถ้าดึงมีการดึงเนี่ย ตามหลักของของภาษีเนี่ยก็คือว่าต้องมีฐานภาษีที่ใหญ่แล้วก็พยายามดึงส่วนที่
ใช่
ที่เอ่อไม่อยู่ในระบบเนี่ยให้เข้ามาสู่ระบบ
ใช่ ครับ
ทีนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเราคุยกันถึงว่าประโยชน์ของคนที่จะได้เนี่ยเอ่อ ตอนนี้เนี่ยเราเห็นโดยตรงเลยคือกลุ่มคนที่มีรายได้สูง ส่วน ส่วนที่ได้มาเป็นผลทางอ้อมก็คือกลุ่มคนที่มีรายได้ต่ำหน่อยใช่ไหมคะ เช่นว่าสามารถที่จะหักค่าลดหย่อนเนี่ยได้เพิ่มขึ้นในแพ็กเกจใหม่อันนี้
ค่ะ ครับครับ
ใช่ไหมคะ จากเดิมเนี่ยอ่า
เจ็ดหมื่นบาทค่ะเจ็ด
ในส่วนที่เป็นค่าลดหย่อนเนี่ยรวมๆแล้วคือต่อรายเนี่ยคือ เจ็ดหมื่น บาทใช่ไหมคะ
ค่ะเจ็ดหมื่นบาทครับเจ็ดหมื่น
เพราะว่าส่วนที่เป็นค่าใช้จ่ายกับส่วนที่เป็นค่าลดหย่อนที่เพิ่มขึ้นมาเท่านั้นเอง ที่เพิ่มขึ้นมานั่นเอง แต่นี่คือผลทางอ้อม เพราะฉะนั้นถ้าสำหรับคนที่เสียภาษีเนี่ยสัก เอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จริงๆแล้วเขาได้ประโยชน์จากส่วนนี้แค่ไหน แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเห็นบอกว่าคนที่มีรายได้ทั้งปี เอ่อ คนที่มีเงินเดือนเนี่ยต่ำกว่า สองหมื่นหกพัน บาทเนี่ย ความจริงแล้วไม่ต้องเสียภาษีเลย
ไม่ต้องเสียค่ะ
แล้วก็ถ้าเราพูดถึงนอกจากสิทธิประโยชน์ที่ผู้เสียภาษีจะได้รับแล้วเนี่ย ในแง่ของทางการเนี่ยสูญเสียฐานภาษีไปหรือเปล่า
ใช่ครับคือเขามองว่าฐานภาษีจริงๆมันก็ยิ่งแคบอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็คือไปยกเว้นตรงตรงจุดตรงจุดอะไรนะตรงจุดที่มันเอ่อ เขาขยับเอ่อตรงรายได้ขั้นต่ำที่ต้องยื่นภาษีขึ้นไปเนี่ย แล้วก็ที่บอกว่าเงินเดือนไม่ถึงสองหมื่นหกพันเนี่ยจะจะไม่ต้องเสียเนี่ย
อืม
ค่ะ
อืม
มันก็จะทำให้คนส่วนหนึ่งหายออกไปคือของเดิมนี่เงินเดือนไม่ไม่เงินเดือนต่ำกว่าสองหมื่นไม่ต้องเสียภาษีคือของปัจจุบันนะ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
นี่เขาขยับขึ้นมาเป็นสองหมื่นหก
อืม
สองหมื่นหกนี้ถ้าคำนวณง่ายๆก็จะเสียภาษีประมาณร้อยบาทนี่แหละ
อืม
ก็ไม่ได้เยอะนะฮะ
ค่ะ
น้อยมาก
คือ
อืม
ก็มีข้อวิจารณ์เหมือนกันว่าฐานภาษีของเรานี่มันแคบอยู่แล้วนะ
อืม
อืม
ล่าสุดนี่มีคนยื่นภาษีประมาณ
ค่ะ
สำหรับเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยประมาณสิบล้านคน
อืม
ค่ะ
จากประชากร
แต่ว่าเสียภาษีอยู่ประมาณฮะจากประชากรหกหกสิบเจ็ดล้านนี่เกือบเกือบเจ็ดสิบล้านนี่
หกสิบ หกสิบเจ็ดล้าน น้อยมากเลยนะ
ค่ะคนที่เสียภาษีจริงๆนี่มีประมาณสี่ล้านคนคือไม่ถึงสี่ล้านด้วยซ้ำไปสามล้านกว่าๆอันนี้เป็นข้อมูลล่าสุด
อืม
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 คือฐานภาษีมันแคบ
ทีนี้ ครับ
เนื่องจากว่าเขาบอกว่าถ้าจะทำให้ฐานภาษีมันกว้าง อัตราภาษีมันควรจะต่ำลง
อืม
เอ่ออะไรทำนองนี้นะที่ที่เป็นข้อวิจารณ์
อืม
เพื่อที่จะให้มันคุมคนมากขึ้น
ครับ ทีนี้ถ้าจะให้แฟร์จริงเนี่ยเขาบอกว่าควรที่จะมุ่งเน้นดูเรื่องภาษี value added หรือว่า วี เอ ที เนี่ยมากกว่าใช่ไหมครับเพราะว่าเป็นภาษีบริโภคก็คือ
ครับภาษีบริโภค
คุณบริโภคคุณจ่ายอ่ะคุณไม่บริโภคคุณก็ไม่ต้องจ่ายซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็น
ค่ะ
ฐานภาษีเนี่ยที่สำคัญของทางด้านรัฐบาลมากกว่าเห็นรัฐบาลทั่วโลกเนี่ยเขามุ่งเน้น
ครับ
เรื่องเรื่อง แวต กันเนี่ยเอ่ออย่างในญี่ปุ่นตอนนี้ก็มีปัญหาใช่ไหมคุณวัชราใช่ไหมฮะเอ่อทุกครั้งนะครับที่รัฐบาลเนี่ยต้องการที่ดำเนินนโยบาย
ค่ะ
ทางด้านเน้นทางด้านการคลังเพื่อที่จะรักษาทางด้านวินัยนะครับทางด้านการคลังเนี่ยเขาจะ ไปที่ตัว แวตมากกว่านะครับที่จะลงโทษคนทำงานเพราะว่าคนทำงานเนี่ย เหนื่อยมากๆเลยนะ
ค่ะ
นะอย่างพวกเราเนี่ยทำงาน สิ้นเดือนทีนี่ถูกหักเลยนะครับถูกหักหรือพูดง่ายๆว่าดิ้นไม่หลุดเลยนะฮะแล้วก็ค่อนข้างที่จะสูงในขณะที่ บริษัทเนี่ยอย่างที่ คุณวิชิตได้ได้เล่าเราฟังนะฮะ พวกภาษีรายได้นิติบุคคลเนี่ยลดอย่างฮวบฮาบเลยนะอเมริกาตอนนี้ยังเก็บอยู่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคุณวัชรา
ค่ะ
แต่ของเราลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอ้างนู่นอ้างนี่นะอ้างว่าถ้าเกิดเราไม่ลดแล้วเนี่ยเราจะแข่งสู้ สิงคโปร์หรือว่าประเทศเพื่อนบ้านไม่ได้นะครับก็พูดง่ายว่าลดตาม เอ อี ซี อะไรอย่างนี้นะฮะที่ยิ่งลด ภาษีพวกนั้นแล้วตอนนี้ภาษีศุลกากรก็ไม่ค่อยจะมีนะครับเพราะว่าเรามี เอ อี ซี หรือว่ามีเขตการค้าเสรีมากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วมาลดฐานภาษีที่ยังแคบอยู่แล้วนะฮะเรื่อง เอ่อเรื่องเอ่อรายได้บุคคลแล้ว corporate ตัว corporate อีกก็ลดอีกแล้ว แวต ก็ไม่กล้าขึ้นอีกผมก็ ยังไม่เข้าใจนะคุณวิชิตอธิบายผมฟังหน่อยว่าปรัชญาหรือว่าการบริหารโครงสร้างภาษีของเราจะไปจะจะเป็นอย่างไรเพราะว่ารัฐบาลก็ยังคงอย่าลืมนะฮะดำเนินนโยบายการคลังที่ ขาดดุลอยู่นะฮะแล้วมันยังมาลดแบบนี้นี่มันจะไหวเหรอไปข้างหน้า
คือการขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มนี่เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ คือ
แต่เป็นสิ่งที่ชะลอได้ใช่ไหม
ถ้าเป็น อ่าชะลอได้
<laughs> ชะลอมาตลอด
คือ ระดับระดับเจ้าหน้าที่กระทรวงเนี่ยเสนอมาหลายรอบแล้ว
อืม
แต่ว่ารัฐบาลหรือรัฐมนตรีหรือนักการเมืองไม่กล้าไม่กล้าขึ้น
อืม
เนื่องจากมันจะไปกระทบกับคะแนนเสียงคะแนนความนิยมทางการเมืองนะฮะ แม้แต่รัฐบาลเอ่อครั้งนี้ก็ก็ยังไม่กล้าขึ้นคือรัฐมนตรีคลังเองก็ออกมายืนยันว่าปีหน้าก็ยังไม่ขึ้นแน่นอนภาษีแวตก็ยังจะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม
อืม
แต่ถ้าดูตามรูปการแล้วนี่น่าจะหลีกเลี่ยงยากนะที่จะไม่ขึ้นแวตคืออาจจะขยับขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละเปอร์เซ็นต์อะไรทำนองนี้จากเจ็ดมาเป็นแปด
อืม
คือถ้าขึ้นพรวดพราดไปเป็นสิบเปอร์เซ็นต์ มันมันก็มีความเสี่ยงสูงว่ามันจะไปช็อกเศรษฐกิจแบบที่ญี่ปุ่นเจอเนาะ
อืม
เพราะนั้น คือรัฐบาลไหนก็ไม่อยากขึ้นแบบไม่อยากขึ้นภาษีก็อาจจะผลักให้รัฐบาลหน้านะไปขึ้นเอา
เอาทำไม
<laughs> หลังจากที่รัฐบาลถังแตกแล้วไม่มีเงินแล้วหาทางออกไม่เจอ
อืม
คือความจริงเนี่ยต้องบอก
อาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
อ่าต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่ารัฐบาลเนี่ยมีวัตมีเป้าหมายหรือมีวัตถุประสงค์เนี่ยหลายๆอย่างคือถ้าเรามองจากในแง่ที่เราเป็นสื่อเนี่ยเราลองดูว่ารัฐบาลมีเหตุผลอะไรบ้างที่จะต้องใช้แพ็กเกจภาษีตัวนี้ดูเหมือนว่ารัฐบาลจะพยายามเดิมพันนะคะว่า ถ้ามีการใช้สิ่งที่เรียกว่าล่อใจเนี่ยในเรื่องของเรื่องภาษีเข้ามาเนี่ยจะทำให้ช่วยกระตุ้นกำลังซื้อแต่ทีนี้มันก็มีคำถามสำหรับรอบนี้เหมือนกันว่าผลมันไม่ได้เกิดขึ้นในทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลไปหวังผลว่าจะกระตุ้นกำลังซื้อให้กลับมาเนี่ยมันไม่น่าจะ ทำได้โดยตรง มันจะไม่เกิดผลโดยตรง แต่ว่าอาจจะแค่เกิดผลทางจิตวิทยาเท่านั้นเอง เพราะว่าคนที่จะได้รับเงินคืนเนี่ยจะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นู่นน่ะใช่ไหมคะเพราะว่าคุณต้อง
ครับ
นับคำนวณภาษีปี ปี หกสิบ แล้วก็ไปยื่นชำระปี หกสิบเอ็ด แล้วถึงจะได้คืนในปี หกสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องของอนาคต แต่ตอนนี้คนอาจจะรู้สึกว่าเออรัฐบาลหันมาใส่ใจว่าอาจจะเรียกความเชื่อมั่นเพื่อผลที่จะกระทบ ที่จะทำให้เกิดการกระตุ้นทางด้านกำ- กำลังซื้อเนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นโดยตรง ขณะเดียวกันถ้าเรามองมุม
ใช่ครับ ครับ
มุมเรื่องของว่าเอ๊ะรัฐบาลเนี่ย กำลังทำเพื่อที่จะให้เศรษฐกิจเนี่ยฟื้นแล้วในอนาคตรัฐบาลจะได้เก็บภาษีมากขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยรัฐบาลสูญเสียรายได้ สามหมื่นสองพัน ล้านบาทนะ ถ้าหากมีการลดภาษีและค่าลดหย่อน
ครับ
เอ่อ เพิ่มค่าใช้จ่ายแบบนี้เนี่ย
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้น
คือ
การคลังอาจจะมีปัญหาไปอีกระยะหนึ่ง ใช่ไหมคะ
ครับคือหลายคนก็เห็นด้วยกับรัฐบาลอยู่ครั้งอยู่อยู่เหมือนกันนะในในแง่ที่ว่าการปรับค่าลดหย่อนให้เพิ่มขึ้น
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายค่าลดหย่อนส่วนตัวนี่รวมกันแล้วเป็นเจ็ดหมื่นนี่ ก็สมเหตุสมผลในแง่แบบว่า ค่าครองชีพของคนมันเพิ่มขึ้น ใช่ไหมฮะถ้าเทียบกับของเก่าเนี่ย
ค่ะ
การหักค่าลดหย่อนอันเดิมนี่หักได้คนละหกหมื่นบาทเนี่ย แค่มันน้อยไปอ่ะไอ้ค่าใช้จ่ายที่หักได้นี่ ก็เพิ่มมาเป็นแสนหนึ่ง
ค่ะ
เออมันก็ดูสมเหตุสมผลอีกอันก็คือค่าลดหย่อนส่วนตัวสามหมื่นบาทก็เพิ่มมาเป็นหกหมื่นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
รวมกันแล้วก็เป็นแสนหกอย่างเงี้ย เรื่องค่าครองชีพ ที่เรื่องการกระตุ้นกำลังซื้อผมก็เชื่อว่าคงไม่มีผลเท่าไหร่เพราะว่า เศรษฐกิจภาพใหญ่มันมันยังฝืดเคืองอยู่นะ
อืม
คนก็ยังไม่กล้าใช้จ่ายอยู่ดีอ่ะ
อืม
ค่ะ
จะเห็นว่ารัฐบาลก็พยายามออกมาตรการเสริมกระตุ้นให้คนไปซื้อจับจ่ายซื้อของใช่ไหมช่วงปลายปีที่ผ่านมา
อืม
อืม
ก็มาหักได้หมื่นห้า
อืมช่วงสงกรานต์ก็มีอีก
คนอ่าช่วงสงกรานต์ก็มีไปซื้ออาหารไปกินข้าวนี่ก็มาหักได้หมื่นห้า
อืม
หรือช่วงช่วงนี้ต่อไปจนถึงสิ้นปีนี่ถ้าใครไปท่องเที่ยวใช้เงินไปค่าโรงแรมค่าซื้อแพ็กเกจทัวร์เนี่ย ก็มาหักอีกได้หมื่นห้า
ค่ะ
คือมาตรการอันนี้มันก็เป็นมาตรการ เล็กๆน้อยๆเสริมเข้ามานะในในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีแต่ว่า จะหวังผลมากก็คงไม่ได้หวังผลอะไรมากเท่าไหร่หรอก
ค่ะ
ตกลงรัฐบาลลืมไปแล้วใช่ไหมฮะว่าเป้าหมายที่จะทำให้งบประมาณเนี่ยกลับมาสมดุลอีกครั้งหนึ่งโดยที่รายรับกับรายจ่ายเนี่ยเจ้ากันแทนที่จะ สร้างหนี้นะครับเป็นงบประมาณที่ขาดดุลไปเรื่อยๆแล้วก็ภาษีก็ยังคง มีแนวโน้มลดลงมาในลักษณะนี้ตอนนี้เป้าหมายมันเป็นยังไงหรือว่าลืมไปแล้วเอาเอาไว้ให้รัฐบาลหน้าทำหรือว่ารอหลังรัฐธรรมนูญ
คือ คือก่อนหน้านู้นก็บอกว่าจะทำให้มันได้ภายในปีนี้ปีหน้าเนี่ยปีห้าเก้าปีหกศูนย์นี่จะทำให้งบประมาณสมดุล
อ๋อ ครับ
พยายามทำให้มันได้ แต่ว่าเศรษฐกิจมันมันทิศทางมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นมันก็เลยต้องเลื่อนออกไปเรื่อยๆนะ
อืม
ค่ะ
อย่างที่คุณทนงพูดก็ถูกนะคือรัฐบาล ก็อาจจะลืมไปแล้วคือหรือไม่ลืมยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้มันสมดุลภายในระยะเวลาสั้นๆนี้โดยเฉพาะในช่วงเศรษฐกิจที่มัน ยังอ่อนแออยู่มากนี้ก็ก็ก็ยิ่งทำไม่ได้ ก็คงต้องเลื่อนออกไปหรือก็ต้องเป็นภาระหรือเป็นหน้าที่ของรัฐบาลใหม่ที่จะมาคิดเรื่องนี้นะ คือมันมีภาษีตัวหนึ่งที่ที่รัฐบาลเองก็ยังไม่กล้าหยิบขึ้นมาใช้ คือเรื่องภาษีที่ดินและภาษีทรัพย์สินใช่ไหมฮะที่จะมาเก็บจากเวล
อืม
จากความร่ำรวยของคนน่ะ
อืม
เก็บจากทรัพย์สินน่ะไม่ไม่ได้เก็บจากฐานเงินได้ เงินเดือนทุกวันนี้คนที่แบกรับภาษีถ้าเปรียบเทียบ
ครับ
สังคมไทยทั้งหมด ก็คือมนุษย์เงินเดือนใช่ไหมที่คนเป็นคนแบกภาษีนี้ภาษีไม่ได้เพราะว่าถูกหักเงินเดือนถูกภาษีถูกหักไปเลยเวลาจ่ายเงินเดือน
ครับ
แต่คนที่ยังหลบภาษีได้ก็คือคนที่ทำอาชีพอิสระคนที่ สะสมทรัพย์สมบัติไว้เยอะๆที่ดินอาคารบ้านเรือน
อืม
หรือทรัพย์สินอื่นๆเนี่ยมันมันยังไม่ถูกเก็บนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันจริงๆมันมีลอจิกมากว่าภาษีนี้ต้องรีบเอามาใช้
เอามีมสี่สิบสี่อยู่ในมือทำไมไม่ใช้
ก็นั่นน่ะสิ พอเรื่องเก็บภาษีแล้วแม้แต่รัฐบาลที่มาจากการยึดอำนาจบอกว่าไม่ได้ห่วงเรื่องความนิยมทางการเมืองก็ยังไม่กล้าทำเนี่ย
อืม
คืออดีตรัฐมนตรีคลังนี่คุณสมหมายภาษีเนี่ย เสนอแล้วเสนออีกอะแต่แต่รัฐบาลไม่เอาคือใหญ่กว่าคุณสมหมายถ้าไม่เอา
อืม
จนคุณสมหมายนี่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเหตุผลหนึ่งที่ท่านต้องหลุดออกจากตำแหน่งด้วย
อืม
ทีนี้ถ้าว่ากันต่อไปนะคุณวิชิตว่ารัฐบาลเนี่ยใช้มาตรการทางการคลังแต่ละครั้งเนี่ยก็ต้องสูญเสียรายได้ไปเนี่ยใน
แม่
ครับ
อนาคตเนี่ยจะมีแนวโน้มที่ขาดดุลสูงกว่านี้ไหมแล้วถ้าถึงตอนนั้นรัฐบาลต้องกู้มากขึ้นหรือเปล่า
ผมว่าผมว่าใช่ใช่ผมว่าต้องสูงต้องสูง
อ่า
ยังไงก็ต้องกู้เงินคือยังไงก็ไม่ทันคือรัฐบาลบอกว่าการลดภาษีรอบนี้อาจจะทำให้คนบริโภคมากขึ้นแล้วทำให้กิจกรรมในทางเศรษฐกิจหมุนเวียนดีขึ้น
อืม
ก็จะเก็บภาษีแวตได้มากขึ้น แต่ผมว่ามันถ้าได้มันก็คงได้ไม่ไม่ไม่เยอะหรอกไม่ถึงเอ่ออาจจะไม่ถึงหมื่นล้านด้วยซ้ำไปแต่คุณเสียไปประมาณ
อืม
สามหมื่นสองพัน ล้านใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อืม
แล้วรัฐบาลเองยังมีโครงการลงทุนเมกะโปรเจกต์อีกมากมาย
อืม
ก็ ยังไงก็ไม่พ้นเรื่องการกู้เงิน มามาเสริมงบประมาณมาเสริมการลงทุนแต่ว่าการกู้เงินช่วงนี้มันก็อาจจะไม่ได้เป็นปัญหามากในแง่แบบว่าดอกเบี้ยมันต่ำภาวะดอกเบี้ยมันต่ำทั่วโลก
อืม อืม
ดอกเบี้ยมันติดศูนย์มันอะไร
อ๋อ แต่ลองแต่ลองนึกดูลองนึกดูแล้ว
คล้ายๆ แต่แต่ในอนาคตมันก็เป็นปัญหานะแต่อนาคต หนี้ต่างประเทศนี่มันก็จะเป็นปัญหา
เป็นปัญหาแน่ๆเพราะคุณวิชิตลองดูแค่โครงการรถไฟนะรถไฟไทยจีนอะไรเนี่ยหรือรถไฟความเร็วสูงอะไรเนี่ย
ถ้าไปกู้เข้ามา
ก็ประเมินกันต้องสี่แสนห้าแสนล้านแล้วอะนะทั้งโครงการซึ่ง
ครับ
มากมายมหาศาลเลยนะ
ครับ
เอ่อซึ่งรัฐบาลเนี่ย จำเป็นที่ต้องกู้มา ชัวร์ๆอยู่แล้วเพราะว่าภาษีที่มาเนี่ยมันไม่พอทีนี้ฐานภาษีอย่างที่บอกเนี่ยยังมา
ครับ
หักลบ ไปอีกเนี่ยเสียไปตั้งสามหมื่นกว่าแทนที่
ครับ
สามหมื่น กว่านั้น ถ้าไม่ขยับทำอะไรพวกนี้นะก็อย่างน้อยไป เอาไป ตู้ไอโครงการรถไฟได้บ้างเพราะว่าเราจำเป็นที่ต้องลงทุนใช่ไหมฮะเพราะว่าเขาก็บอกว่าอ้าวในเมื่อเศรษฐกิจไม่ดี
ครับ
ทุกคนก็บอกไม่มีการใช้จ่ายเลยทำนองนี้อ้าวรัฐบาลก็ลงทุนก็แล้วกันนะเมกะโปรเจกต์ไอ้ ไอ้อย่างน้อยรถไฟเนี่ยสร้างไปก่อนเนี่ยนะสาย
ครับ
เอากรุงเทพโคราชให้มันเห็นเป็นรูปเป็นร่างก่อนอย่างน้อยการลงทุนส่วนนั้นก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมีการจ้างงานหรือว่าคึกคักขึ้นมาบ้างเนี่ย ส่วนนี้ไม่รู้เขามองหรือเปล่า
ครับ คือส่วนหนึ่งเป็นเพราะภาระงบประมาณนี่แหละมันทำให้โครงการรถไฟไทยจีนนี่สะดุด
อืม
ที่บอกว่ามันห้าแสนล้านแล้วไทยพยายามต่อรองให้กับรัฐบาลจีนนี่ลด ลดมูลค่าการลงทุนลงหรือลดไอ้ส่วนที่มันไม่จำเป็นนี่ลง จนไปไปมาๆเหมือนจะไม่ทำแล้ว <laughs> คือโครงการรถไฟความเร็วสูงนี่เท่าที่ผมคุยกับทางเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังก็ก็บอกว่า เอ๊ะปีนี้มันอาจจะยังไม่ได้ลงเงินนะมันอาจจะต้องเลื่อนออกไปก่อนอะไรแต่หลายๆโครงการนั้นไม่ชัดเจนแล้ว
อืม อืม
มันต้องใช้เงินเยอะอะไรทำนองนี้มันก็อาจจะช้าไป อาจจะช้าไปอีก
อืม
พองบประมาณก็ไม่พร้อม แล้วก็ไอ้ตัวปัญหาเรื่อง ปัญหาทางเทคนิคอ่ะ
อืม
ก็อาจจะยังไม่พร้อมอะไรทำนองนี้
อืม
แต่ว่าการลงทุนเมกะโปรเจกต์หลายๆคนก็ ก็เห็นด้วยว่าควรจะทำเพราะว่าไม่ได้ทำมานานแล้วใช่ไหมตั้งแต่ปีสองห้าสี่ศูนย์ตั้งแต่เราเจอวิกฤตเศรษฐกิจหลังจากนั้นก็แทบจะไม่ได้ลงอะไรเลย
ครับ อืม
ค่ะ
แล้วทีนี้ทางธนาคารประเทศไทยเห็นด้วยไหมนโยบายการลดภาษีอย่างนี้เพราะว่าอย่างน้อยมันก็เบาแรงเรื่องนโยบายทางด้านการเงินของแบงก์ชาติไปได้อีกนิดหน่อยใช่ไหมเพราะว่า ถ้าหากว่ามันมีการ ปรับลดอะไรอย่างนี้ก็อย่างน้อยก็ถึงแม้ว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแทบที่จะ ไม่มากอะไรแต่อย่างน้อยก็ในแง่จิตวิทยา
ครับ คือทางแบงก์ชาตินี่จะมีท่าทีพยายาม คล้ายๆแบบ ยับยับหรือติงติงกระทรวงการคลังมาตลอดนะเรื่องวินัยทางการคลังนะฮะ
อืม
หมายความว่าถ้าคุณลดภาษีตรงนี้คุณก็ควรจะไปขึ้นตรงโน้นพยายามทำงบประมาณให้มันสมดุล
อืม อืม
ไม่ใช่ให้อย่างเดียวไม่ใช่ลดแหลกแจกแถมอันนี้อันนี้เป็นท่าทีของ ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นปกตินะที่เขาจะมองว่าทางรัฐบาลจะให้บางตัวก็น่าจะไปลดบางตัวไปเพิ่มบางตัวคือเขามองทั้งระบบนะถ้าปรับโครงสร้างภาษีบางทีก็ควรจะทำให้มันรอบด้านนะฮะ
อืม
ส่วนที่มันหายไป สามหมื่นสองพัน ล้านเอ๊ะมันผมเข้าใจว่าเขาก็ต้องคิดแบบนี้แหละว่ามันมันจะมีทางอื่นเอาภาษีตัวอื่นมาชดเชยไหม
ค่ะ แหมแต่ตอนนี้นี่รู้สึกว่ากระทรวงการคลังเองก็คงยากเหมือนกันนะ ถ้าพูดถึงว่าจะต้องขึ้นภาษีนี่แทบจะไม่ค่อยมีตัวเลือกเลย นอกจากนอกจากว่าไปล้วงเอาในบางจุดที่จะต้องไปแตะเอาผลประโยชน์ของคนบางกลุ่มขึ้นมาอย่างที่คุณวิชิตพูดก่อนหน้านี้เรื่องความมั่งคั่งก็ตาม
ใช่ ใช่ ใช่มันมันขึ้นอยู่กับ leadership ของทางการเมืองของของของรัฐบาลหรือของผู้นำประเทศว่าจะสามารถอธิบายให้คนส่วนใหญ่เข้าใจได้ไหมนะ
ค่ะ ค่ะแต่ทีนี้เนี่ยคุณวิชิต
แต่สิ่งที่คนกลัวใช่สิ่งที่คนกลัวคือว่าผมว่าก็คืออำนาจการต่อรองทางการเมืองของกลุ่มผลประโยชน์โดยเฉพาะคนที่รวยๆนะมันมีเยอะมันมีสูง
อืม
ผมเกรงว่าอำนาจตรงนี้แหละที่มันจะไปขัดขวางไม่ให้นำภาษีทรัพย์สินภาษีที่ดินตัวใหม่มาใช้นะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าคนคนกลุ่มนี้จะเป็นคนกลุ่มที่ที่ที่รับภาษี ถ้าถ้าถ้ามีการเอาเอาภาษีทรัพย์สินภาษีที่ดินตัวใหม่มาใช้นะ
อืม อันนี้เราคือเราคงต้องฝากโจทย์ไว้ให้คิด เราเหลือเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีคุณวิชิต ถ้าให้คุณวิชิตนั่งเดาตอนนี้ก็คือว่านโยบายการคลังได้ใช้แล้ว ที่เขาพูดถึงว่ามันจะต้องผสมผสานกับนโยบายการเงินด้วย กนง.ประชุมรอบใหม่นี้
ครับ
จะต้องลดดอกเบี้ยไหม
ผมผมเข้าใจว่าทางกนง.ยังไม่ลดนะฮะก็น่าจะคงมากกว่าฮะ
ค่ะ
อืม
แต่ไงก็ไม่ผสมผสานกันสิ
คือ เอ่อคือทางแบงก์ชาตินี่ค่อนข้างจะ conservative <laughs> คือ
Conservative เหรอหนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยดอกเบี้ยลงต่ำขนาดนี้ผมว่าไม่ conservative แล้ว
แบบว่าคิดจริงๆหลายคนก็บอกว่าเอออยากให้ลดลดกว่านั้นลงอีกได้ไหมอะไรทำนองนี้เนาะ
ก็ต้นแหลกแล้ว เอออยากให้เหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ฮะ ครับ สำหรับวันนี้บังเอิญเวลาหมดลงพอดีนะครับ ขอบคุณคุณวิชิตนะครับที่ เข้ามารายการนะครับพูดคุยเราฟังเกี่ยวกับเรื่อง ภาษีภาษีครับ
ครับครับขอบคุณมากกันครับยินดีครับ
ครับ ครับสำหรับวันนี้รายการโลกใหม่ New World เวลาหมดลงแล้วนะครับพบกับเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย